สักครู่นะคะเดี๋ยวครูแชร์หน้าจอให้ สักครู่นะคะ ออนไลน์รอแป๊บหนึ่งนะลูก
กินไม่เลยไม่เอาข้าวใส่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ โดนตีเลยนั่นน่ะ
คือคือค่ะเมื่อกี้หนูเดินตากแดดหนูถึงแล้ว
อะไรนะคะ อ๋อ น้ำหอม อ่ะ น้ำหอม แค่ฟังก็ได้นะลูก ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะคะ อ่ะ
หนูไม่ได้งานแต่งงาน
ค่ะ อ่ะ หนูแค่ฟังก็ได้ลูก อ่ะ วันนี้ไม่มีอะไรมากลูก แค่ตั้งใจฟังนะคะ อ่ะ พร้อมนะ เดี๋ยวครูจะเริ่มอธิบายนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของ สักครู่นะคะ ครูขอแชร์หน้าจอแป๊บหนึ่ง หน้าจอไม่ขึ้น
หน้าจอขึ้นเป็นหน้าจอเล็กค่ะ ยังไม่ขึ้นหน้าจอใหญ่
ใช่ อ่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ อืม โอเค อ่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในในเรื่องของเพลงพื้นเมืองนะคะแฟนนั้นนั่งดีๆ นั่งหลังตรง นะคะ เพลงพื้นเมืองนะคะ หรือว่าเพลงท้องถิ่น หรือว่าเพลงพื้นบ้านนะคะ ความหมายก็คือเป็นลักษณะของเพลงที่เกิดจากในแต่ละท้องถิ่นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเป็นภาคไหนนะคะแล้วก็เป็นมีพื้นที่เป็นอย่างไร นะคะ ด้วยลักษณะของเพลงท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีความ เน้นในทิศทางของความสนุกสนาน ความรื่นเริงนะคะในแต่ละท้องถิ่นนะคะแล้วก็เครื่องดนตรีที่ใช้ก็จะใช้เครื่องดนตรีที่ มีวัสดุที่หาง่ายๆในท้องถิ่นนั้นๆนะคะแล้วก็ ภาษาในเพลงนะคะก็จะเป็นภาษาที่ไม่ซับซ้อนนะคะ เพลงพื้นเมืองหรือเพลงพื้นบ้านเนี่ย มันเกิดจากความในสมัยก่อนเนี่ยคนสมัยก่อนเนี่ยนะคะจะมีความเป็นเจ้าบทเจ้ากลอนนะคะก็เอาคำเนี่ยมาเชื่อมโยงกันมาสัมผัสกันมาร้องต่อๆกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละภาคกันสักครู่นะลูก ไปดูที่ภาคแรกกันค่ะ ประเทศไทยเนี่ยแบ่งออกเป็นสี่ภาคนะคะ หลักๆก็คือภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคใต้นะคะ เพลงในแต่ละภาคก็มีความแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นแต่ละภาคนะคะ ดนตรีของภาคเหนือเนี่ยจะมีความ นุ่มนวลอ่อนหวานนะคะ สะท้อนให้เห็นถึง วัฒนธรรมความใช้ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะเราก็อยู่กับธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีของภาคเหนือเนี่ยจะเป็นพวกสล้อซอซึงกลองแอลนะคะ อันนี้คือภาคเหนือ นะคะ ลักษณะเพลงของภาคเหนือเนี่ยก็จะมีเป็นเพลงซอเอ่อเพลงซอกับเพลงจ้อยนะคะ เดี๋ยวเราลองเดี๋ยววันนี้เราจะได้ลองฟังเพลงจ้อยกันด้วยนะคะ เพลงจ้อยเนี่ยเขานิยม ขับร้องเพื่อฟังกันเองในพื้นที่นั่นแหละค่ะ เอ่อส่วนใหญ่เพลงพวกนี้เขาจะเป็นการร้องคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเจอกันเนี่ยกว่าจะได้เจอกันเนี่ยมันยากใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเพลงจ้อยเนี่ยจะเป็นลักษณะของเพลงที่เอ่อหนุ่มๆสาวๆนะคะ คือพอเวลาหนุ่มๆเขา ไปเยี่ยมบ้านสาวๆที่ตัวเองหมายปองเนี่ยเขาก็จะมีการบรรยายความในใจนะคะ ภาษาที่ใช้เนี่ยก็จะมีความอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ เดี๋ยวไปฟังตัวอย่างกันนะ สักครู่นะลูก
หมายปองคืออะไรอะคะ
หมายปองก็คือชอบค่ะ สักครู่นะลูก ครูต้องเปิดสองจอพร้อมกันแป๊บนึงนะคะ เสียงจะได้ไม่ซ้อนกันแป๊บนึงนะลูก ไม่ได้แป๊บนึงนะคะ
เสียงแรกที่มาคืออะไรหรอ
อ่ะลองฟังก่อนนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของดนตรีของภาคเหนือนะคะ
เสียง
ลองฟังก่อนนะลูก
อ๋อจ้าจ้าจ้า โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่จ้า
เจ้า จีจี ดอกมะลิซ้อน มันมาบานซ้อนละซ้อนดอกตายเออ เจ้าจีจี ดอกเอื้องเงิน มันมาบานซ้อนละซ้อนดอกตายเอินเมื่อยามลา พระไปนอและมาตี ปาทวี และปันบาบาลางมาจุปีน้อยข้าปี เมา โล ปีขอลาน้อง แม่ซอยดอกหวาน ขอสั่งลานาย แม่คำสาวห้า ตั้งแต่นี้ บ่ได้หันหน้าเนื้อสายหอมแปงตีหัก ปีมาแอวหา เกาะฝ่าพนักมาเยาะย่องยื้อหา ยิงบ่หันตีนึก กัดอกตันพิง ขึ้นขั้นใดยิงลงมาเตือสี
อ่าอันนี้เป็นลักษณะเพลงจอยของภาคเหนือนะคะ สักครู่นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของภาคกลางกันต่อนะคะ ภาคต่อไปคือภาคกลางนะคะ ภาคกลางเนี่ยด้วยพื้นที่นะคะ ลักษณะของพื้นที่จะเป็น พื้นที่ราบลุ่มนะคะ เหมาะแก่การเพาะปลูกนะคะ แล้วก็พื้นที่ภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ลักษณะของเพลงจะเป็นพวกเพลงลำตัดเพลงอีแซวนะคะ เป็นการร้องโต้ตอบกันของสองฝั่งนะคะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยสักครู่นะคะ อะไรนะลูก อ๋อค่ะ มันเอ่อเราอาจจะดูละครเยอะเขาอาจจะ เอามาทำน่ากลัวน่ากลัวใช่ไหมแต่ว่าอันนี้ไม่ได้น่ากลัวนะลูกมันเป็นลักษณะของเพลงเขาแบบนี้จริงๆนะคะ อ่ะเครื่องดนตรีของภาคกลางเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าจะเป็นพวกเอ่อซออู้ซอด้วงนะคะ ระนาดเอกระนาดทุ้มเนาะเคยเห็นในวงดนตรีไทยอยู่แล้วนะคะอีกอย่างก็จะเป็นพวกของกลองยาวนะคะ
ครูปางเคยส่งแล้วเราก็เลยรู้
ค่ะอ่ะแต่วันนี้ครูจะมีตัวอย่างเพลงมาให้ลองชมกันลองฟังกันอันนี้เป็นลักษณะเพลงลำตัดนะคะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีให้เห็นแล้ว นะคะอ่ะเดี๋ยวลองฟังกัน
ครูครับขออนุญาตไปปัสสาวะได้ไหมครับ
เชิญครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังกันนะคะสักครู่นะคะเดี๋ยวครูจะกดสองจอให้พร้อมกันสักครู่ลูก ครูขอเวลาแป๊บนึงนะคะ ถ้าสองจอไม่พร้อมกันเดี๋ยว เสียงมันจะสะท้อนเนาะ อันนี้ดนตรีดังนิดนึงครูขอเบาเสียงหน่อย
ค่ะกลับสวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราชาวคณะลำตัดชูรักสุภาพรนะคะได้เกียรติรับเชิญจากกระทรวงวัฒนธรรมและจังหวัดนนทบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนนทบุรีนะคะ มาแสดงศิลปะพื้นบ้านเนื่องเนื่องใน วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถ้าเราชาวคณะทำการแสดงขาดตกบกพร่องไปบ้างก็กราบขอสมาภัยไว้ด้วยนะคะ หาความสำราญจากเราชาวคณะได้เลยค่ะ สยามนามประเทือง เดี๋ยวนี้เป็นเมืองประชาธิปไตย สยามอยู่ยังยืนยงใต้ร่มไตรรงค์ธงชาติไทย Berkasih dan puji Maharaya, Berkasihan dan puji Maharani, Berkasihan dan puji Maharaya, Berkasihan dan puji Maharani. Berdoa kepada Tuhan, Salamatan Rajan dan Rani.
อ่ะเดี๋ยวครูขอกรนิดนึงนะคะ
Berdoa kepada
โปรดเมตตากระผมได้มาแสดง
คุณครูฟัง stop ทำไมเหรอคะ
เออขอโทษค่ะ พอดีครูจะเลื่อนนิดนึงลูกครูจะกรอนิดนึงเพราะว่า เดี๋ยวไม่จบแป๊บนึงนะลูก แล้วครูต้องทำให้สองจอมันพร้อมกันไม่งั้นเดี๋ยวเสียงซ้อนกันลูกแป๊บนึงนะคะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะออนไลน์
ไม่ใช่คือมันบอกว่า
อ่าดูต่อนะคะ เด็กๆปิดไมค์ให้ครูหน่อยนะลูก อาจจะเป็นการร้องการรำของคนในพื้นที่นะคะลำตัด ร้องโต้ตอบกันนะคะ
โปรดเมตตาได้มาแสดงเออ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 ชีวิตของศิลปินดังนกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำลงตรงไหนก็หลบนอนอาศัยพักผ่อนจนรุ่งแจ้งพอรุ่งแจ้งแสงระวีส่องแสงสีกระทบกายรีบโผผินบินไป ตะเกียกตะกายกันสุดแรงชีวิตนี้ดังละครพอกลับย้อนดูตัวพลันดุจชีวิตมีอาถรรพ์ถูกโทษทันสาปแช่งถูกประนามยามหมิ่นเป็นศิลปินที่ต่ำต้อยหามีคุณค่าราคาด้อยดังเม็ดพลอยที่ไร้แสงเหนื่อย <laughs> โออนิจจาน่าอนาถผมเกิดมาในชาติหนึ่งนั้นอยู่ใต้ฟ้าผืนเดียวกันยังถูกเหยียดยันกลั่นแกล้งสร้างความสุขให้คลายโศกกลับอับโชควาสนาใช้ศิลปะเลี้ยงชีวายังถูกกล่าวหาเสียดแทงผมเต้นไปรำไปใช้มานะพึ่งศิลปะเลี้ยงชีวิตกระผมไม่ใช่คนสิ้นคิดผมขอใช้สิทธิ์ชี้แจงเสียงปรบมือของท่านผู้ชมนะ ให้สุขสมในอุราแต่ต้องไปยืนเช็ดน้ำตาเมื่อพ้นเวลาการแสดง
สัญญาวดีครับคืนนี้ถ้าพี่แข็งแรงไม่รำไม่ราสัญญาวดี ผิดไปบ้างครั้งวาจา โปรดเมตตาได้มาแสดง สัญญาวดีครับคืนนี้ถ้าพี่แข็งแรง
อ่าอันนี้คือลักษณะของการแสดงลำตัดนะคะของภาคกลางนะคะ สักครู่นะคะเดี๋ยวไปดูภาคต่อไปกัน
คืนนี้ถ้าพี่แข็งแรง
อ่ะเดี๋ยวไปดูภาคต่อไปกันนะคะ ภาคต่อไปคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะหรือที่เราจะเคยได้ยินว่าภาคอีสานใช่ไหมคะภาคอีสานเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ราบสูงนะคะเพราะฉะนั้น เอ่อด้วยท้องถิ่นนะคะก็จะเน้นความสนุกสนานเหมือนกันนะคะแต่ ทำนองเพลงหรือลักษณะเพลงก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะว่าขนาดสำเนียงพูดนะคะแต่ละภาคยังต่างกันเลยนะคะทีนี้เดี๋ยววันนี้ครูจะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ คือถ้าเป็นอีสานตอนเหนือเนี่ยนะคะอีสานเนี่ยเป็นพื้นที่กว้างใช่ไหมคะอีสานตอนเหนือเนี่ยจะเป็นลักษณะเพลงจะเป็นพวกเพลงหมอลำนะคะเป็นลักษณะการแสดงที่เป็นหมอลำถ้าเป็นอีสานใต้เนี่ยจะเป็นลักษณะของกันตรึมนะคะวันนี้ที่ครูมีมาให้ดูจะเป็นหมอลำนะคะเดี๋ยวลองดูกัน บางคนอาจจะไม่เคยเห็นเลยเดี๋ยวสักครู่นะลูก
หนูเคยได้ยินเพราะย่าหนูชอบฟังบ่อยๆ
อืมค่ะ สักครู่นะลูก สักครู่นะคะ อ่ะ พูดนะคะ
ฮักอีหลีหรือว่าแค่มาดอน ตัวให้ฮัก แล้วบ่เห็นที่อายไปหายมิดสีลี หากน้องจริงใจ คือปากเว้ากะคงสิดีย้อนว่าอายคนนี้เกิดมา
หันหน้ามาหันหน้ามา
หลายปีบ่เคยมีไผ ไอ้น้องลูโตนคนอุบลแน่เด้อน้องลาย้อนทางวาสนา อายเกิดมาพาลาบ่ลาย บอกฮักอายแล้วไอ้ฮักจริงอย่าทิ้งอายไป อย่าให้อายต้องเสียใจ นอนน้ำตาไหลดงสองตา ดินดิน ขอบคุณครับ ดาวรายเสียงสกิดใจท็อปธนาชัยมอบค่าสำหรับพี่น้องครับ
ขอบคุณพี่พศนะครับ นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่จะได้ร่วมแรงแข่งขัน นอนหนุนตักสายรักสายสัมพันธ์สู้มาด้วยกันลำบากยากจน ในขาพี่ไม่ผลัก ที่รักอย่าชะงนหนุนตักชายคนจน แต่อดทนสู้เพื่อนา สมฟังบางผู้สมบังบังปีเบาด้วยสัตว์เสือจับมือแน่นแน่นแทนเหนียวหักลายว่าเพื่อนได้กันแม่นไพพันจานใจแทนแก่
อ่ะอันนี้เป็นลักษณะของ เอ่อ หมอลำนะคะเป็นของภาคอีสานนะลูกนะคะ เป็นลักษณะของเพลงหมอลำนะคะอ่ะการแสดงหมอลำ
ลิงคงกองนั้น
นะคะต่อไปภาคสุดท้ายค่ะภาคใต้สักครู่นะลูก
อยากดูโขนค่ะ
อ่ะภาคใต้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ติดทะเลใช่ไหมคะแล้วก็ติดกับประเทศมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้รับอิทธิพลมาจากเอ่อทางประเทศมาเลเซียอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่อนข้างเยอะนะคะ ภาคใต้เนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะ เป็นน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นมันจะมีประเพณีอันนึงของภาคใต้ที่เขาจะมีเพลงอันนี้เกิดขึ้นก็คือเพลงเรือนะคะประเพณีชักพระนั่นเองนะคะจะเกิดขึ้นบริเวณที่เป็นการ เอ่อ ของชาวบ้านที่อยู่ใกล้แม่น้ำลำคลองหรือทะเลสาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีการมาเล่นเพลงเรือนะคะมีเรือ เรือเพลงฝั่งชายแล้วก็หญิงนะคะอันนี้อันนี้เพลงเรือของภาคใต้จะเป็นแบบนี้นะลูกแล้วก็ภาคใต้จะมีอีกเพลงหนึ่งจะเป็นลักษณะของเพลงบอกนะคะเพลงเรือเพลงบอกเนี่ยเป็นของภาคใต้นะคะ อ่ะเดี๋ยววันนี้ครูมีตัวอย่างให้ดูเป็นลักษณะของเพลงบอกแป๊บหนึ่งนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะคะ สักครู่นะคะ สักครู่นะคะ เดี๋ยวครูขอเลื่อนหน้าจอนิดนึง อ่ะ
ไอ้กราบไหว้บูชา
เอกไทยได้
อันนี้เป็นลักษณะของเพลงเพลงบอก
ละวายบูชา
ว่าต้อยชา
ของภาคใต้นะคะ
ชา บูชา
นี่จะเป็นอนามากุศล
กุศล
อเป็นอนามา
ใจแล้วมากุศล
จะเป็นสิริมงคล
มงคล
ชีวิตไม่มัวมอง
ชีวิตไม่โอ้ มองให้เป็นชีวิต
โอลานโอลานหันหน้ามา
มงคลชีวิตไม่โม มอง
เที่ยวเมืองนครนศรีธรรมนมารา
ไอ้ไว้ที่ทำและมารัก
เที่ยวนครที่ที่ธรรมนมารา
ว่าต่อยจ้าจ้า ธรรมรัก
ในไหว้พระธาตุยอดทอง
ยอดทอง
ในไหว้พระธาตุ
ใจและไม่ยอดทอง
จะรุ่งเรืองรองตานา
ท่านา
ครอบครัวได้จะเริญ
ครอบครัวได้จะเอ้ยเอ้ยเรารู้เรื่องรองท่านาครอบครัวได้จะเอ้ยเอ้ย
ครอบครัวได้จะ ครับต่อไปก็เป็นบทเพลงของสงกรานต์นะครับ กว้างสงกรานต์ บ่นางสงกรานต์ที่การก็ว่า
เอวะและที่ตานก็ว่า
นางส งกรานต์โลติสานก็ว่า
ว่าโดยจะจะ แล้วก็ว่า
มีที่นามหาพรหม
มาพรหม
ลักษณะของเพลงบอกเนี่ยอันเนี้ยอย่างอัน
มีนาทีดา
ไหนละมาพรหม
เนี้ยนะคะเขาบอกถึงเกี่ยวกับ
พระถีงามส้มตั้งเจ็ด
เอ่อ ประเพณีสงกรานต์นะคะ จากเนื้อเพลงนะคะ บอกเกี่ยวกับประเพณี สงกรานต์ของภาคใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือลักษณะเพลงบอกของภาคใต้นะลูกนะคะเป็นแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยว onsite รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ครูปางส่งมาให้ในไลน์กลุ่มได้ไหมคะ
PowerPoint อันนี้ใช่ไหมลูกได้ค่ะ เดี๋ยวครูส่งให้นะ จะได้ดูทบทวนได้เนาะนะคะ เดี๋ยวครูส่งให้นะคะ โอเค อ่ะ ออนไลน์วันนี้มีคำถาม
แต่ไม่ต้องส่งให้ผมนะครับ ผมไม่ดูครับ
ครูส่งในกลุ่มอยู่แล้วลูก อ่ะ ออนไลน์วันนี้มีคำถามไหมคะ
No. ค่ะ
ค่ะ
มีใครมีข้อสงสัยเรื่องที่เรียนไปวันนี้ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีครับ
มีครับ ไม่มีไม่มีค่ะ
โอเคครับ โอเคค่ะ
หนูออกไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณครู
ถ้าไม่มีแล้วงั้นสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี